สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับพวกเฮาคือเก่าครับ เสนอเมนูคั่วแห้งไก่ใส่ใบโกสนครับ มื้อนี้ครับ หอม หอมแล้วครับ พี่น้องครับ ใส่เลย ไก่ ต้มไว้แล้ว สับไว้เรียบร้อย เฮ้ย ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับ น้ำล้างครกครับ ตวดลงไป หางใบกระทะ บักขวดเขียวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ค่ะ หวานเจี๊ยบ หอมแล้ว หอมแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง เอาใส่บักสะละกอลงไปกันหน่อย นี่ครับ ใบโกสนครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ ปึ๊บ ครับ ผงวิเศษครับพี่น้องครับ ขาดบ่ได้ จากประเทศเพื่อนบ้านครับพี่น้องครับ ผงวิเศษ หอมๆ กลิ่นออกเลยบาด หอมเลยเว้ยบาดเนี่ย ครับ สุดท้ายครับ ลูกโดดครับ พี่น้องครับ ปรุง ตัดหวานจักหน่อย เดี๋ยวปรุงบ่ขึ้น รสดี
อ้าว พริกแห้งหมูมีแล้วเปล่า
เยอะแยะ พริกแห้ง
นั่นน่ะ เอาไปไหนล่ะ
นี่ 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 นู่น เสร็จเรียบร้อยครับ พี่น้องครับ คั่วแห้มไก่ใส่ใบโกสนครับ พี่น้องครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดพันเคยกินใบโกสนน่ะ ดอกไม้ประดับเฮานี่ละ ไป จวดๆ ครับ ว้าว